Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอลส์ตรีพลา เครื่องดื่มเปปทีนพลัส โฟมล้างมือ คิเรอิ คิเรอิ
กลับมาแล้ว Hollywood Game Night Thailand ทางช่อง 3 ของเรานะครับ ทุกวันอาทิตย์6:20 น.เราไปไหนไม่ได้เลย เราต้องติดอยู่กับบ้านแล้วก็ดูรายการของเราปาร์ตี้กันสนุกสนานเหลือเกิน
ครับ
ความคึกครื้นแบบนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนอกจากที่นี่แข่งขันกันเพื่ออะไรครับ ดารา 6 ท่านนี้ไม่ได้ตังค์สักบาท แต่ใส่สุดๆ 2 คนนี้อาจจะกลับบ้านพร้อมเงิน 100,000 บาท เกมต่อไปของเราต้องบอกให้ได้นะครับเรียงตั้งแต่ตอนต้นจนถึงปัจจุบันของเพื่อนดาราของเราในวงการบันเทิงนั่นคือ6ภาพปราบเซียน วิธีการง่ายๆ คุยกับทีมนี้ก่อนแล้วกันเพราะทีมนี้เล่นก่อนพวกคุณตามมาเรื่อยๆไม่ต้องอธิบายแล้วดูหัวหน้าเขาคะแนนนำวิธีการเล่นเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าเป็นใครหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมจะมายืนอยู่ตรงนี้ข้างหลังปุ่มนี่ แล้วคุณเลือกมาหนึ่งคนให้เป็นคนเรียงภาพคนนี้ต้องเป็นชายฉกรรจ์ที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งสามารถจับเรียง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 พอคุณเรียงเสร็จคุณมั่นใจคุณวิ่งมากด พอกดปุ๊บผมจะบอกว่าถูกกี่ภาพถ้าเกิดคุณเรียงไปเสร็จเรียบร้อยผมบอกว่าถูก6ภาพนั่นหมายความว่าคุณถูกทั้งหมดเลย ทำได้เร็วกว่าทีมนู้น ซึ่งโอกาสเยอะมากนะ ได้โบนัสอีก5คะแนนด้วยเพราะฉะนั้นทีมของคุณครับคุณปินครับคุณจะให้ใครเป็นคนสลับภาพ
พี่โกะค่ะ
คุณโก๊ะตี๋จะเป็นคนสลับภาพมายืนตรงนี้เลยครับคุณโกะครับ เขาคือความว่องไวคุณเคยเห็นเขาแล้วว่าเขาเร็วขนาดไหน คุณเคยเห็นเขาในกังฟูแพนด้า พร้อมนะมาดูครับ6ภาพปราบเซียนของคุณคือใครเปิดภาพ
ลูกดาราม
โอ้โห อันไหนก่อนอันไหนหลังเรียงให้ดีเล่นกันเป็นทีมได้เลยพร้อมเริ่มอันไหนก่อนเลยไป
5ไป2 5ไป2
3ไป2 3ไป2 3ไป2
2ไป 5 ไป 5ไป3
3ไป2 3ไป2
2ไป3
3ไป2เอา4มา3พี่
เอา4ไป3เอา4เอา4 4 4ไป6
อ่ะลองกดก่อนพี่ลองกดก่อนลองเช็ค
กดก่อนครับ ถูกทั้งหมด3ภาพ
เอา6 6ไป1 6ไป1 6ไป1
เอา6มา5ก่อนพี่เอา6มา4ไหมเอา6มา4ไหม อ่ะแล้วเอา5ไป6ก่อนพี่เอา5ไป6เอา5ไป6ลองดูลองดู
ก็ตาม
กดแล้วถูกทั้งหมด3ภาพ
เอา7 7 7 7 7เอา7 7ไปหนึ่ง
เอาสี่
เอา4ไป6 เอา7 7ไป6
4ไป6 4ไป3
4 4 4ไป6นั่นแหละ
4ไป6แล้วไงต่อ
5ไป6 5ไป6
ลองกดก่อนลองกดก่อน
กดเลย7
4ไป6กดแล้วถูก4ภาพ4
เอา6เอา6เอา6
กดถูกทั้งหมด6ภาพ ไอ้ตาก็ตะโกนแทบตาย
ไม่มีทางไม่มีทาง
สมาธิดีมากที่เจ็บคอ
บอกได้คำเดียวว่า ยาก
มึงไม่ตกใจเลยเหรอ
เสียงมึงไม่ได้อยู่มันสมองของกูเลย
เอาละคุณทำได้เวลาเร็วนะครับคุณได้มานะฮะทั้งหมดนะครับภายในเวลา60วินาทีนั่นคือ1นาทีเลยอ่ะมาไล่กันดูนะครับอันนี้2549นะครับละครบัวปริ่มน้ำนะฮะมาต่ออันนี้2555นะครับละคร หงสะบัดลาย2557ครับละคร3ใบไม่เถา2559เลือดรักทรนง2561ครับปีแก้วนางหง และอันนี้ละคร2562ทีใครที่มันครับเก่งมาก เอาละทีมของพวกคุณ หลังจากที่คุณใช้มันสมองของคุณในการแกล้งเขาแล้ว คราวนี้แหละเราจะเอายังไงเรามั่นใจไหม
มั่นใจสิครับ
6ภาพปราบเซียนของพวกคุณ ทีมตามอยู่ คือใคร
ผมขอให้มันสมองไปเลือกได้ไหม
เฮ้ยโถพี่ดูถูกบอล
ไอ้บอล เดี๋ยวผมวางให้
ได้บอลจะได้ไม่ต้องคิด
คุณเลือกบอล
บอลจะได้ไม่ต้องคิด
เพราะเกมนี้ ผมไม่ได้ใช้สมองครับ
ใช่ไง
ผมใช้กำลังอย่างเดียว
คุณจะเรียงภาพแล้วก็มาเช็คกับผมทีเดียวแล้วบอกว่าถูก6ภาพเลยใช่ไหม ดูคุณผู้ชม
เดี๋ยวดู
เรามาดูกันนะครับว่า ศิลปินที่อยู่ข้างหลังนี้ที่เรารักคือใครเปิดภาพครับ คุณอ้อพิยดา เอาแล้ว ไม่ยากและก็ไม่ง่าย
เอาแล้ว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 
เตรียมตัว เริ่มไป
3 ไป 1 3 ไป 1 3 ไป 1 3 ไป 2 3 ไป 2 3 ไป 2
3 ไป 2
ไม่ใช่
4 4 ไป 6 4 ไป 6
4 ไป 5 ไป 5
6 6 ไป
6
6 ไป 3 6 ไป 3
3 ใช่
กด
กด
ถูกทั้งหมด2ภาพ
3 ไป 5
2 2 ไป 1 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 2 ไป 1
2 2 ไป 6
4 ไป 5
4 ไป 5
4 ไป 5 4 ไป 5
3 3 ไป 1 3 ไป 1
กดกดกด
ถูกทั้งหมด6ภาพ โอ้โห
นี่ง่ายนี่ง่าย
ผมใช้แต่แรงอย่างเดียวไม่ได้ใช้สมอง
ไม่น่าเชื่อเลย
ลูกพี่ผมปากแตกแล้วครับผม
นอกจากสมองแล้ว ปากแตกด้วย
เดี๋ยวจะบอกว่าคุณทำได้เร็วกว่า 60 วิหรือเปล่าแต่มาไล่ดูกันก่อนนะครับว่าคุณอ้อมพิยดาเป็นยังไงนะครับ 2,539 ละครทอฝันกับมาวิน 2,540 ครับซามไวยกับไอ้จก 2,546 ละครเลือดขัตติยา 2,553 มาลัยสามชาย 2,558 บัลลังก์เมฆและ 2,562 ทะเลริษยาครับ เขาทำได้ 60 วินาที ถ้าเขาทำเร็วกว่าเขาได้โบนัสอีก 5 คะแนน ทีมของคุณทำไปได้ทั้งหมด 38 วินาที
ยังไม่นำอยู่ยังนำอยู่
เอาล่ะตีตื้นมาแล้วนะครับ 6 นะครับคูณ
เดี๋ยวเขาดีใจเหมือนเขานำนะคะน่ะ
ใช่
แค่ใช้คำว่าตีตื้นเหรอฮะ
ตีตื้นขึ้นมาแล้วเพราะว่า
แสดงว่าทีมหนูก็ยังนำอยู่เหรอครับ
ยังนำอยู่เหมือนเดิม
บ้าบอเขาดีใจเหมือนเขาชนะ
แต่ไว้ก่อนตะกี้มันห่างเยอะไง
โอเค
ตะกี้มันห่างเยอะเขามี1แต้ม2แต้มอยู่นานมากเลย
ผมเป็นพวกม้าตีนปลายแรงปลายครับ
โอ้คราวนี้คุณได้6คูณ2เท่ากับ12บวกไก่6บวกโบนัสอีก5ตามอยู่23ต่อ26แล้ว
อย่างนี้ค่อยสูสีหน่อยค่อยสูสี
และอันต่อไปผมบอกเลยนะเดือดร้อนนะเพราะว่าเกมต่อไปของเราต้องใช้สมองแล้วเขามี สมองแล้วต้องจำและจำของเพื่อนแล้วจำของเราเพราะนั่นคือต่อมาไปตักเดี๋ยวเรากลับมาแข่งขันกันต่อไปคัตตบากันดีกว่าป้า
สำหรับ6ภาพปราบเซียนนะคะพี่โกะเป็นคนวิ่งเร็วและเคลื่อนย้ายตัวได้รวดเร็วมากนะคะพี่โกะมีสมาธิดีมากค่ะแล้วก็อยากจะยกความดีความชอบให้พี่โกะเลยค่ะสำหรับเกมนี้ค่ะก็3เกมแรกเรานำอยู่นะคะไม่ทราบว่าทีมนู้นจะงัดไม้เด็ดอะไรมาสู้นะคะรีบๆมานะคะรออยู่